เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านทุ่งนาร้าง ใบหญ้าแห้งกรอบเสียดสีกันดังกรอบแกรบ วิชัยเดินฝ่าความมืดมิดของค่ำคืนไร้จันทร์ เขารู้สึกถึงเม็ดเหงื่อเย็นเยียบที่ไหลอาบใบหน้าแม้อากาศจะเย็นยะเยือก ในมือของวิชัยกำถุงผ้าเล็กๆแน่น ภายในบรรจุผงสีขาวละเอียด มันคือยาสั่ง ยาพิษที่เขาได้มาด้วยความยากลำบากต้องแลกมาด้วยเงินเก็บสุดท้ายที่เหลืออยู่และอาจจะรวมถึงวิญญาณของเขาด้วย วิชัยหวนนึกถึงคำพูดของหมอผีที่มอบยานี้ให้เขาจงระวังเจ้าหนุ่ม เสียงแหบพร่าของชายชราดังก้องในความทรงจำ ยาสั่งนี้มีพลังอำนาจมหาศาล มันจะเอาชีวิตของใครก็ได้ แต่ก็อาจจะเอาชีวิตของเจ้าด้วย ถ้าเจ้าใช้มันผิดวิธี วิชัยสั่นศีรษะพยายามขับไล่ความกลัวออกไป เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นี่เป็นหนทางเดียวที่จะแก้แค้นเมคาได้ เมคา แค่นึกถึงชื่อนั้นวิชัยก็รู้สึกเลือดในกายเดือดพล่าน สามปีที่ผ่านมาชื่อนี้ เป็นเหมือนฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนเขาทุกคืน ย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อน วิชัยเป็นเพียงชาวนาธรรมดาที่มีที่ดินทำกินเล็กๆแต่ก็พออยู่พอกิน เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับภรรยาและลูกสาวตัวน้อย จนกระทั่งวันหนึ่งเมคาก็ปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้าน เมคาแนะนำตัวว่าเป็นนักธุรกิจจากกรุงเทพ ที่มาดูลู่ทางลงทุนในชนบท เขามาพร้อมกับรอยยิ้มหวานและคำสัญญาลมๆแล้งๆว่าจะนำความเจริญมาสู่หมู่บ้าน โดยวาทศิลป์อันแสนคม เมคาสามารถโน้มน้าวให้ชาวบ้านหลายคนร่วมลงทุนในโครงการของเขา รวมถึงวิชัยด้วย วิชัยตัดสินใจเอาที่ดินทำกินไปค้ำประกันเงินกู้ก้อนใหญ่ โดยหวังว่าจะได้ผลตอบแทนงามๆกลับมา แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เมื่อได้เงินลงทุนมาแล้วเมคาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับเงินทั้งหมด โครงการที่เคยสัญญาไว้ไม่มีวี่แววว่าจะเกิดขึ้น วิชัยและชาวบ้านอีกหลายคนที่ร่วมลงทุนต้องกลายเป็นหนี้ก้อนโต วิชัยพยายามดิ้นรนหาทางชำระหนี้ แต่ก็ไม่สามารถหาเงินได้ทันตามกำหนด ในที่สุดธนาคารก็ยึดที่ดินทำกินของเขาไป ชีวิตของวิชัยพังทลายลงในชั่วข้ามคืน ภรรยาของเขาทนความยากลำบากจนไม่ไหว จึงพาลูกสาวหนีไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด ทิ้งให้วิชัยเผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง ความโศกเศร้าและความสิ้นหวังเข้าครอบงำจิตใจของวิชัย เขากลายเป็นคนเก็บตัวไม่พูดไม่จากับใคร ดื่มเหล้าเป็นว่าเล่นเพื่อให้ลืมความทุกข์ วันหนึ่ง ขณะที่วิชัยเดินเซซัง เซไปตามถนนในหมู่บ้าน เขาได้ยินเสียงคุยกันของชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง รู้ไหมเมคาคนนั้นน่ะ ที่แท้ก็เป็นญาติกับกำนันนี่เอง เสียงหนึ่งพูดขึ้น จริงเหรอ อีกเสียงถามอย่างตกใจ ใช่ ได้ยินมาว่าเป็นหลานชายของกำนัน ตอนนี้ก็หลบๆซ่อนๆอยู่บ้านกำนันนั่นแหละ วิชัยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้าง ความจริงที่ได้รู้ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกหักหลังซ้ำสอง กำนันเป็นผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ไม่มีใครคิดว่าเขาจะมีส่วนรู้เห็นกับการโกงครั้งนี้ วิชัยพยายามหาทางเอาผิดกับกำนันและเมคา แต่ก็ไม่สำเร็จ กำนันมีอิทธิพลมากเกินไป ไม่มีใครกล้าให้การเป็นพยาน แม้แต่ตำรวจก็ยังปิดคดี อ้างว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอ ความแค้นในใจของวิชัยพุ่งสูงขึ้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ยินเรื่องราวของยาสั่งจากคนแก่คนหนึ่งในหมู่บ้าน ยาสั่งน่ะเป็นยาพิษที่ร้ายแรงมากนัก คนแก่เล่า ถ้าใครกินเข้าไปแล้วก็ต้องตายแน่ แต่มันจะออกฤทธิ์ก็ต่อเมื่อคนที่กินมันไปกินอาหารที่กำหนดไว้ หรือถึงเวลาที่ถูกสั่งเอาไว้ วิชัยรู้สึกเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ นี่อาจจะเป็นวิธีเดียวที่เขาจะแก้แค้นเมคาได้ เขาใช้เวลาหลายเดือนในการสืบหาแหล่งที่มาของยาสั่ง ในที่สุดก็ได้พบกับหมอผีที่อาศัยอยู่ในป่าลึก และนั่นคือที่มาของถุงผ้าใบเล็กในมือของวิชัย ที่บรรจุผงยาสั่งอยู่ภายใน วิชัยเดินมาถึงบ้านของกำนัน บ้านหลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาเล็กๆ รั้วสูงล้อมรอบ ไฟฟ้าสว่างจ้า ส่องออกมาจากหน้าต่างหลายบาน วิชัยแอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ใกล้ๆรั้วบ้าน เขารอคอยโอกาส ไม่นานนัก เขาก็เห็นคนรับใช้คนหนึ่ง เดินออกมาจากประตูรั้ว พร้อมกับถุงขยะในมือ วิชัยรีบเดินเข้าไปหา พี่ครับ วิชัยเรียก ผมมีของฝากมาให้คุณเมคา ช่วยเอาไปให้หน่อยได้ไหมครับ คนรับใช้มองวิชัยอย่างสงสัย อะไรหรือ วิชัยยื่นถุงกระดาษใบเล็กให้ ขนมครับ เพื่อนเก่าฝากมาให้ คนรับใช้รับถุงไปอย่างลังเล แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมาก เขาเดินกลับเข้าไปในบ้าน วิชัยยืนรออยู่ด้านนอก หัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว ผ่านไปครู่ใหญ่ก็มีเสียงโวยวายดังมาจากในบ้านตามด้วยเสียงคนวิ่งชุลมุน วิชัยรู้ว่าแผนการของเขาสำเร็จแล้วเขารีบวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว แต่แล้ว เสียงปืนก็ดังขึ้น วิชัยรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่นหลัง เขาล้มลงกับพื้น โลหิตไหลออกมาจากบาดแผล โลกรอบตัวของวิชัยค่อยๆมืดลง เสียงวุ่นวายรอบข้างเริ่มเลือนหาย เขาหลับตาลงช้าๆพร้อมกับลมหายใจสุดท้าย แต่แล้ว วิชัยลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องสีขาว กลิ่นยาฆ่าเชื้อโชยมาแตะจมูก เสียงเครื่องวัดชีพจรดังติ๊กติ๊กอยู่ข้างหู คุณฟื้นแล้วเหรอคะ เสียงพยาบาลสาวดังขึ้น วิชัยพยายามพูด แต่ก็รู้สึกเจ็บที่คอจนเปล่งเสียงไม่ออก อย่าเพิ่งพยายามพูดนะคะ พยาบาลสาวเอ่ยเตือน คุณเพิ่งผ่าตัดมา ต้องพักผ่อนให้มากๆ วิชัยพยักหน้าเบาๆ สมองของเขายังคงสับสนวุ่นวาย เขาจำได้ว่าตัวเองถูกยิงที่หลัง แต่ทำไมถึงยังมีชีวิตอยู่ คุณโชคดีมากนะคะที่รอดมาได้ พยาบาลพูดต่อ กระสุนเฉียดหัวใจไปแค่นิดเดียว อีกนิดเดียวก็คงไม่รอดแล้ว วิชัยนอนนิ่ง พยายามเรียบเรียงความคิด เขาแน่ใจว่าแผนการของตนสำเร็จแล้ว เมคาต้องได้รับยาสั่งไปแน่ๆ แต่ตอนนี้เขากลับมาอยู่ในโรงพยาบาล ไม่รู้ว่าผ่านมากี่วันแล้ว วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า วิชัยค่อยๆฟื้นตัว แผลที่หลังของเขาเริ่มดีขึ้น แต่จิตใจกลับว้าวุ่นไม่หาย เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมคาบ้าง ในที่สุดวันที่วิชัยรอคอยก็มาถึง แพทย์อนุญาตให้เขาออกจากโรงพยาบาลได้ ทันทีที่ก้าวออกจากโรงพยาบาล วิชัยก็รีบมุ่งหน้ากลับไปยังหมู่บ้าน เขาต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่เขา หายตัวไป แต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้ช็อก หมู่บ้านยังคงเป็นปกติ ไม่มีวี่แววว่าจะมีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆเกิดขึ้น บ้านของกำนันยังตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา ไม่มีร่องรอยของความวุ่นวายใดๆ วิชัยเดินเข้าไปในร้านขายของชำในหมู่บ้าน หวังว่าจะได้ข่าวคราวอะไรบ้าง อ้าว ไอ้ชัย เสียงของลุงเจ้าของร้านดังขึ้น หายไปไหนมาตั้งนาน นึกว่าตายไปแล้ว วิชัยยิ้มแห้งๆ ผมไปธุระที่ต่างจังหวัดมานะครับลุง เขาโกหก แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ ในช่วงที่ผมไม่อยู่ ลุงขมวดคิ้ว ก็ไม่มีอะไรนะ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม อ๋อ มีแต่งานเลี้ยงใหญ่ที่บ้านกำนันเมื่อเดือนก่อน ได้ยินว่าหลานชายกำนันกลับมาเยี่ยมบ้านเลยจัดงานใหญ่โต วิชัยรู้สึกเหมือนถูกสาดน้ำเย็นใส่หน้า หลานชายกำนันหมายถึงเมคาเหรอครับ ใช่ใช่ ลุงพยักหน้า ไอ้หนุ่มนั่นแหละดูท่าทางรวยขึ้นเยอะเลยนะ มาพร้อมกับรถหรูแถมยังบริจาคเงินช่วยหมู่บ้านอีกตั้งเยอะ วิชัยรู้สึกหัวหมุน เขารีบออกจากร้านโดยไม่ได้ซื้ออะไร เดินโซเซไปตามถนนในหมู่บ้าน ไม่มีทาง ไม่มีทางที่เมคาจะยังมีชีวิตอยู่ได้ เขาแน่ใจว่ายาสั่งต้องออกฤทธิ์แล้ว แต่ในขณะที่วิชัยกำลังสับสนวุ่นวาย เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง สวัสดีครับคุณวิชัย วิชัยหันควับไป พบว่าเมคายืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้ายิ้มแย้มดวงตาเป็นประกาย คุณ คุณยังมีชีวิตอยู่ วิชัยถามเสียงสั่น เมคาหัวเราะเบาๆ ทำไมผมจะต้องตายล่ะครับ ผมสบายดี แข็งแรงดีด้วยซ้ำ วิชัยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้าง เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ แต่ยาสั่ง วิชัยพึมพำ สีหน้าของเมคาเปลี่ยนไปทันที รอยยิ้มหายไป แทนที่ด้วยสีหน้าเย็นชา อ๋อ คุณหมายถึงยาพิษที่คุณพยายามจะใส่ในอาหารของผมนะสิ เมคาพูดเสียงเรียบ น่าเสียดายจริงๆ ที่แผนการของคุณล้มเหลว วิชัยถอยหลังด้วยความตกใจ คุณ คุณรู้ เมคายิ้มเยือกเย็น แน่นอนสิครับ ผมรู้ทุกอย่าง รู้ว่าคุณพยายามจะแก้แค้นผม รู้ว่าคุณไปหายามาจากไหน แล้ว แล้วทำไมผมถึงยังมีชีวิตอยู่ วิชัยถามเสียงสั่น เมคาหัวเราะเบาๆ เพราะผมต้องการให้คุณมีชีวิตอยู่ไงล่ะ คุณคิดว่าใครเป็นคนพาคุณส่งโรงพยาบาลหลังจากที่คุณถูกยิง กับผมนี่แหละ วิชัยรู้สึกสับสนไปหมด แต่ทำไม เพราะการฆ่าคุณมันง่ายเกินไป เมคาตอบ ผมอยากให้คุณได้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะพยายามแก้แค้นผมยังไง คุณก็ไม่มีวันชนะผมได้ วิชัยรู้สึกขาอ่อน เขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เมคาก้มลงมากระซิบข้างหูของวิชัย แต่คุณรู้ไหม อะไรที่น่าขันที่สุด วิชัยเงยหน้ามองเมคาด้วยสายตาหวาดกลัว ยาสั่งที่คุณพยายามจะใช้กับผมน่ะ เมคาพูดต่อ มันไม่ได้เข้าสู่ร่างกายผมหรอก แต่มันเข้าสู่ร่างกายของคุณต่างหาก วิชัยเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เมคายิ้มอย่างเยือกเย็น จำได้ไหมตอนที่คุณอยู่โรงพยาบาล อาหารที่คุณกินน้ำที่คุณดื่ม ยาที่คุณได้รับทั้งหมดนั่นแหละ ที่มียาสั่งผสมอยู่ วิชัยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายเขานึกถึงคำเตือนของหมอผี ยานี้มีพลังอำนาจมากมันจะเอาชีวิตของใครก็ได้ แต่ก็อาจจะเอาชีวิตของเจ้าด้วย ถ้าเจ้าใช้มันผิดวิธี และแล้วแล้วตอนนี้ วิชัยถามเสียงสั่น เมคายืดตัวขึ้นมองนาฬิกาข้อมือ อีกไม่กี่นาทีแล้วยาสั่งจะออกฤทธิ์เต็มที่ คุณจะได้รู้ว่าความตายที่แท้จริงเป็นยังไง วิชัยรู้สึกหายใจติดขัดหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเหงื่อเย็นๆไหลอาบใบหน้า เมคาหันหลังเดินจากไป ทิ้งให้วิชัยนั่งอยู่กับพื้นถนน วิชัยพยายามลุกขึ้นแต่ขาของเขากลับไม่มีแรง เขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกไฟเผาจากภายใน ภาพตรงหน้าเริ่มพล่าเลือนเสียงรอบข้างเริ่มแผ่วเบาลง วิชัยพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขากลับเบาจนแทบไม่ได้ยิน ในวินาทีสุดท้ายเขาเห็นภาพของภรรยาและลูกสาวลอยมาตรงหน้า ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง ร่างของวิชัยล้มลงกับพื้นถนน ไม่มีใครสังเกตเห็นชายร่างผอมแห้งที่นอนแน่นิ่งอยู่ริมทาง เมคายืนมองอยู่ไกลๆรอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏบนใบหน้า ก่อนที่เขาจะหันหลังเดินจากไป คืนนั้นฝนตกหนัก สายฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุด ชะล้างร่างไร้วิญญาณของวิชัยที่นอนแน่นิ่งอยู่ริมถนน ไม่มีใครสังเกตเห็นร่างนั้นท่ามกลางความมืดมิดและสายฝนที่โปรยปราย แต่แล้ว นิ้วมือของวิชัยกระดิกเล็กน้อย ร่างที่นอนนิ่งค่อยๆขยับ วิชัยลืมตาขึ้นอย่างช้าๆสายตาของเขาว่างเปล่าไร้ซึ่งประกายชีวิต วิชัยค่อยๆลุกขึ้นยืน ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าและผิดธรรมชาติราวกับหุ่นยนต์ที่ขาดการหล่อลื่น เขาเริ่มเดินไปตามถนน ทิ้งรอยเท้าเปียกชื้นไว้บนพื้นแต่ละก้าวดูเหมือนต้องใช้ความพยายามอย่างมาก วิชัยเดินมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง บ้านของเขาเอง หรืออย่างน้อยก็เคยเป็นบ้านของเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย เขายืนอยู่ตรงหน้าประตู มือที่เย็นเฉียบค่อยๆยกขึ้นเคาะประตู เสียงเคาะดังขึ้นสามครั้ง ไม่มีเสียงตอบรับ วิชัยยกมือขึ้นเคาะอีกครั้ง คราวนี้แรงขึ้น ประตูเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ภรรยาของวิชัย ใครน่ะ เธอถามเสียงสั่น ก่อนจะเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อเห็นว่าเป็นใคร วิ วิชัย วิชัยยืนนิ่ง มองหน้าภรรยาด้วยดวงตาว่างเปล่า ที่รักนี่คุณเหรอ ภรรยาของเขาถามอีกครั้ง น้ำตาเริ่มคลอ ฉันได้ข่าวว่าคุณ วิชัยไม่ตอบ เขาเพียงแต่ก้าวเข้าไปในบ้าน ทิ้งรอยน้ำและโคลนไว้บนพื้น คุณหายไปไหนมา ภรรยาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทำไมถึงกลับมาตอนนี้ วิชัยหยุดยืน หันมามองภรรยาอย่างช้าๆ ปากของเขาขยับ พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง ลูก เสียงแหบแห้งดังออกมาจากลำคอของวิชัย ลูกอยู่ไหน ภรรยาของเขาชะงัก สีหน้าเปลี่ยนเป็นหวาดกลัว ลูก คุณหมายถึงน้ำใสเหรอ วิชัยพยักหน้าช้าๆ น้ำใส น้ำใสไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วล่ะ ภรรยาตอบเสียงสั่น หลังจากที่คุณหายไป ฉันก็พาเธอไปอยู่กับยายที่ต่างจังหวัด วิชัยก้าวเข้าไปใกล้ภรรยาอีกก้าว มือเย็นเฉียบของเขายื่นออกไปแตะใบหน้าของเธอ ภรรยาของเขาสะดุ้ง ถอยหลังด้วยความตกใจ วิชัย คุณ คุณเป็นอะไรไป ทำไมคุณถึงตัวเย็นขนาดนี้ วิชัยไม่ตอบ เขาเพียงแต่จ้องมองภรรยาด้วยดวงตาว่างเปล่า ฉัน ฉันขอโทษ ภรรยาของเขาพูดพลางร้องไห้ ฉันไม่น่าทิ้งคุณไป ฉันน่าจะอยู่ข้างคุณ แต่ฉัน ฉันทนไม่ไหว วิชัยยังคงเงียบ แต่มือของเขาค่อยๆเลื่อนลงมาที่ลำคอของภรรยา วิชัย เธอถามด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว คุณกำลังทำอะไร นิ้วของวิชัยเริ่มบีบแน่นขึ้นทีละน้อย วิชัยหยุดนะ ภรรยาของเขาร้องด้วยความตกใจ พยายามดิ้นหลุด ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเธอ เสียงฝนที่ตกหนักกลบเสียงทุกอย่าง วิชัยบีบคอภรรยาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาว่างเปล่าของเขาจ้องมองใบหน้าที่กำลังขาดอากาศหายใจของเธอ ในที่สุด ร่างของภรรยาก็อ่อนระทวยลง หมดสติไป วิชัยปล่อยมือ ปล่อยให้ร่างของเธอร่วงลงกับพื้น เขายืนมองร่างที่นอนนิ่งอยู่ตรงหน้าอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหันหลังเดินออกจากบ้านไป เขาเดินฝ่าสายฝนอีกครั้ง คราวนี้มุ่งหน้าไปยังบ้านของกำนัน ที่นั่น เมคากำลังนั่งดื่มไวน์อยู่ในห้องรับแขก เขายิ้มอย่างพึงพอใจ รู้สึกว่าตัวเองได้ชนะอย่างเด็ดขาด แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เมคาขมวดคิ้ว สงสัยว่าใครจะมาเยือนในคืนฝนตกเช่นนี้ เขาลุกขึ้นเดินไปเปิดประตู แต่ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือวิชัย เป็นไปไม่ได้ เมคาอุทานด้วยความตกใจ นายต้องตายไปแล้ว วิชัยไม่พูดอะไร เขาเพียงแต่ก้าวเข้ามาในบ้าน ทิ้งรอยเท้าเปียกชื้นไว้บนพื้น เมคาถอยหลังด้วยความหวาดกลัว อย่าเข้ามานะ นายเป็นใครกันแน่ วิชัยหยุดยืน จ้องมองเมคาด้วยดวงตาว่างเปล่า ปากของเขาขยับ เปล่งเสียงแหบแห้งออกมา ยาสั่ง เมคารู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เขานึกถึงคำเตือนที่เคยได้ยินมาเกี่ยวกับยาสั่ง ว่ามันอาจจะสร้างสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย นี่มันเป็นไปไม่ได้ เมคาพูดเสียงสั่น ยาสั่งมันควรจะฆ่านาย ไม่ใช่ วิชัยก้าวเข้าไปใกล้เมคาอีกก้าว มือเย็นเฉียบของเขายื่นออกไป เมคาพยายามวิ่งหนี แต่ขาของเขากลับอ่อนแรง เขาล้มลงกับพื้น วิชัยค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ยืนตระหง่านอยู่เหนือร่างของเมคาที่นอนหงายอยู่บนพื้น อย่า อย่าทำอะไรฉันนะ เมคาอ้อนวอน น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นกับนาย ฉันจะคืนทุกอย่างให้นาย ได้โปรด แต่วิชัยไม่ฟังคำอ้อนวอน เขาค่อยๆก้มลงคุกเข่าข้างๆร่างของเมคา มือเย็นเฉียบของเขาเริ่มบีบคอของอีกฝ่าย เมคาพยายามดิ้นรนต่อสู้ แต่ก็ไม่เป็นผล พละกำลังของวิชัยมากกว่าที่เขาคาดคิด ดวงตาว่างเปล่าของวิชัยจ้องมองใบหน้าที่กำลังขาดอากาศหายใจของเมคา เขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ขณะที่มือบีบแน่นขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดร่างของเมคาก็อ่อนระทวยลงหมดสติไป วิชัยปล่อยมือยืนขึ้นช้าๆ มองร่างที่นอนนิ่งอยู่ตรงหน้า แต่แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังมาจากชั้นบนของบ้าน เมคา มีอะไรหรือเปล่าลูก เสียงของกำนันดังขึ้น วิชัยหันไปมองบันได เห็นร่างของกำนันกำลังเดินลงมา กำนันชะงักเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ร่างของเมคาที่นอนนิ่งอยู่บนพื้น และวิชัยที่ยืนอยู่เหนือร่างนั้น วิชัย กำนันอุทานด้วยความตกใจ แกมันผีอะไรกัน แกควรจะตายไปแล้วนี่ วิชัยหันมามองกำนันอย่างช้าๆ ดวงตาว่างเปล่าของเขาจ้องมองชายชราที่กำลังตัวสั่นด้วยความกลัว กำนันรีบวิ่งกลับขึ้นบันได พยายามหนีเอาตัวรอด แต่วิชัยก็ตามขึ้นไปอย่างไม่รีบร้อน แต่ละก้าวของเขาหนักแน่นและแน่วแน่ เมื่อถึงชั้นบน กำนันวิ่งเข้าไปในห้องนอน พยายามล็อกประตู แต่วิชัยก็ตามมาทัน เขายืนอยู่ตรงประตูที่เพิ่งปิดลง อย่าเข้ามานะ กำนันตะโกนด้วยความหวาดกลัว ฉันจะให้ทุกอย่างที่แกต้องการ เงินที่ดินอะไรก็ได้ แต่วิชัยไม่ตอบ เขาเพียงแต่ออกแรงผลักประตู ไม้ล็อกประตูแตกออกด้วยพละกำลังที่มากผิดมนุษย์ กำนันถอยหลังจนชิดผนัง มองดูวิชัยที่ค่อยๆเดินเข้ามาในห้องด้วยความหวาดกลัว แก แกต้องการอะไร กำนันถามเสียงสั่น วิชัยหยุดยืนตรงหน้ากำนัน ปากของเขาขยับ เปล่งเสียงแหบแห้งออกมา ความยุติธรรม กำนันเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ความยุติธรรมแกหมายถึงอะไร วิชัยไม่ตอบ เขาเพียงแต่ยื่นมือออกไปคว้าคอเสื้อของกำนัน ลากร่างของชายชราเดินออกจากห้องไป กำนันพยายามดิ้นรนต่อสู้ แต่ก็ไม่เป็นผล พละกำลังของวิชัยมากเกินกว่าที่เขาจะต้านทานได้ วิชัยลากกำนันลงบันไดมาชั้นล่าง ที่นั่นเมคากำลังลืมตาตื่นขึ้นมา พยายามลุกขึ้นนั่ง ลุง เมคาร้อง เมื่อเห็นกำนันถูกลากมา วิชัยโยนร่างของกำนันลงข้างๆเมคา ยืนตระหง่านเหนือร่างทั้งสอง พวกเรา พวกเราผิดไปแล้ว กำนันพูดเสียงสั่น เราไม่ควรโกงชาวบ้าน ไม่ควรทำร้ายแก เราขอโทษ แต่วิชัยไม่ฟังคำขอโทษ เขาเพียงแต่จ้องมองทั้งสองด้วยดวงตาว่างเปล่า แล้วจู่ๆร่างของวิชัยก็เริ่มสั่นสะท้าน ผิวหนังของเขาเริ่มแตกระแหงเป็นร่อง มีแสงสีขาวจ้าส่องออกมาจากรอยแยก เมคาและกำนันมองด้วยความหวาดกลัว ไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ร่างของวิชัยค่อยๆแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เผยให้เห็นแสงสว่างจ้าที่อยู่ภายใน เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง ราวกับว่ามีวิญญาณนับร้อยนับพันกำลังร้องครวญคราง เมคาและกำนันปิดหูปิดตา พยายามหนีจากภาพและเสียงอันน่าสยดสยองตรงหน้า แล้วจู่ๆทุกอย่างก็เงียบลง เมื่อพวกเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง วิชัยหายไปแล้ว เหลือเพียงเถ้าถ่านกองเล็กๆบนพื้น แต่ความโล่งใจของพวกเขาอยู่ได้ไม่นาน จู่ๆพวกเขาก็รู้สึกเจ็บปวดไปทั้งร่าง ราวกับมีไฟกำลังเผาไหม้อยู่ภายใน มามามาไม่นะ เมคาพูดเสียงสั่นนี่มัน ยาสั่ง กำนันพูดต่อ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวทั้งสองเริ่มกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกทำลายจากภายใน นอกบ้านฝนยังคงตกหนักเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหว กลบเสียงกรีดร้องของทั้งสองคนที่อยู่ภายในบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น แดดส่องสว่างท้องฟ้าสดใส ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา ชาวบ้านพบศพของกำนันและเมคาในบ้านหลังใหญ่ สภาพศพถูกทำลายจนแทบจำไม่ได้ ตำรวจสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุจากไฟฟ้าช็อต ไม่มีใครรู้เรื่องราวที่แท้จริง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นแต่ชาวบ้านหลายคนกลับรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด ราวกับว่าความยุติธรรมได้มาเยือนในที่สุด ที่บ้านของวิชัยภรรยาของเขาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงไม่มีร่องรอยบาดเจ็บใดๆ เธอจำได้ลางๆว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนก่อน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือความฝัน บนโต๊ะข้างเตียงมีจดหมายวางอยู่เธอหยิบขึ้นมาอ่านน้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อเห็นลายมือที่คุ้นเคยที่รักผมขอโทษสำหรับทุกอย่างผมรักคุณและลูกเสมอ ขอให้มีความสุขนะ วิชัย เธอกอดจดหมายไว้แนบอกรู้สึกถึงความอบอุ่นประหลาดประหลาดที่แผ่ซ่านในหัวใจณป่าลึกแห่งหนึ่งหมอผีชรานั่งอยู่หน้ากองไฟเขายิ้มบางๆขณะโยนผงสีขาวลงในเปลวเพลิง ยาสั่ง เขาพึมพำ เจ้าทำหน้าที่ได้ดีแล้ว เปลวไฟลุกโชนขึ้นชั่วครู่ก่อนจะดับวูบลงทิ้งไว้เพียงควันสีขาวที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และนั่นคือจุดจบของเรื่องราวการแก้แค้นที่กลายเป็นคำสาป แต่ก็นำมาซึ่งความยุติธรรมในที่สุด บางครั้งความยุติธรรมก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง และบางครั้ง ผู้ที่ต้องการแก้แค้นก็อาจกลายเป็นเครื่องมือของชะตากรรมเสียเอง